วันนี้นะครับเราจะมาแก้อาการเตารีดดำใช่ไหมลูกเกิดจากการนะครับรีดแล้วก็มีการไหม้นะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะทำยังไงให้สีดำที่ติดกับเตาเช็ดให้แห้งง่ายๆนะครับ ดู ดูกันใกล้ๆนะครับ ไหม้เอี่ยมเลยครับนี่
กดติดตามช่องพี่ลิกกับน้องวินด้วยค่ะ
นะครับในการทำความสะอาดนะครับ เตารีดที่ดำนะครับ เกิดจากรอยไหม้นะ เราเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บเราเราก็ปรับอุณหภูมินะครับ ความร้อนที่เตารีดนะนี่ให้มันร้อนนะ
อ่าในร้อนจริงเนี่ย
พอร้อนเสร็จปุ๊บเราก็เอาเทียนไข
โอ้
เอ
ครับ
อเห็นไหมละลายเลย
เทียนไขทาตรงที่ดำๆนะเพื่อนๆมันจะร้อนเร็วมากแล้วก็ละลายเลยนะเพื่อนๆดู
โอ้ โหละลายอย่างนี้เลยดูควัน คนดูควันควัน
ดูดิ
อย่ามือมือมือ
ขึ้น ตายายังเนาะ
อ่าเราจะเช็ดนะคะแบบนี้นะ
ดูครับ
ต่อไปเราจะเช็ดนะครับ
เหม็นมากเลยครับควันว้าวตายแล้วจะตายแล้ว
เดี๋ยวลองกันครับอ่าลองดูอีกทีครับผมอ่าลองให้มัน
อีกทีหนึ่งนะคะ
อีกทีหนึ่งนะ
โอ้โหหักเลยเหรอ
วิธีที่หนึ่งเราลองวิธีนี้ก่อนนะครับผมนี่
ว่ามันจะได้ผลจริงไหม
เออไม่เอาแล้วไม่อยู่
ใช่วิธีนี้จะออกไหมครับ
ไปไปไป โอ้โห
ไม่ได้ผลเนาะ อีกทีหนึ่งนะอ่ะทิ้งไปก่อน
อีกทีหนึ่งนะครับ ดูวิธีนะครับว่าออกเกลี้ยงไหม เขาพอออกไหม
เนี่ยไม่ดำเลยอ่ะ
ต้องใช้ยาสีฟันไหม
อ่าวิธีแรกนะครับถ้าไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้วิธีหนึ่งนะ
อ่าวิธีแรก
เดี๋ยวเอายาสีฟันนะคะ
เดี๋ยวเราจะทำ
อลิสไปหยิบยาสีฟันมานะครับดูวิธีที่สองนะครับ ที่ไหนจะออกง่ายกว่ากันนะเพื่อนๆ
สรุปออกไหมไม่ออกนะเนาะ
อืมถ้าออกมันต้องติดผ้านะ
ไม่ออกนะอืม
อืมโอเคครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันนะครับ
ที่สอง
สองนะครับผมเราทายาสีฟันนะครับผมตรงที่บริเวณจุดที่ดำนะ ทาไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยเปิดให้เตารีดร้อนนะ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนะครับเพื่อนๆทาให้ทั่วนะครับผม ทั่วจุดที่ดำๆนะ
ตรงนี้เนี่ยมันไหม้นะ
เดี๋ยวให้มันแห้งลูกเวลามันร้อนแล้วมันจะแห้งเองไงแล้วเราก็จะเอาผ้าแห้งเช็ดนะครับ ดูครับวิธีนี้ ยาสีฟันเราจะได้ผลหรือเปล่าครับ
ไม่ได้กลิ่นมาเลยอะ
อันนี้เขี่ยก็ได้ครับ เอาเทียนเขี่ยก็ได้ให้มันทั่วๆนี่ไง จับด้านเทียนเขี่ยให้ยาสีฟันทั่ว
เขียนเขียนนี่ ตื่นลง
เอาให้มัน ทั่วๆลูก
มาทุก
เพราะว่ายาสีฟันนะเขาบอกว่าจะทำความสะอาดคราบสกปรกได้นะครับแต่ดูครับว่าจริงไหมนะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้มันร้อนนะตอนที่เราทาเสร็จแล้วเปิดให้มันร้อนแล้วปล่อยให้แห้ง
โอ้โห ใส่ปล่อยให้แห้ง
วิธีนี้อลิว่าจะได้ผลไหมครับผม
อันนี้ว่าต้องได้แน่นอนค่ะ
แล้วทาวินนะครับผม
ได้แน่นอน
ว่าทาวินรู้ได้ยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ
เราต้องมาลุ้นกันนะคะ
อาจจะเราจะเปิดเตารีดให้ร้อนแป๊บหนึ่งนะแล้วเราก็ พอร้อนเสร็จปุ๊บเราก็ ปิดเตารีดนะครับเพื่อให้มันแห้งนะ
แค่ก็เอาผ้าเช็ดนะครับ
โอ้โหกลิ่นเตากลิ่นกลิ่นยาสีฟันหอมไหมเพื่อนๆ
หอม
หอมไหม
เหมือนเหมือนไม่ไม่เหมือน
อ่า
เหมือนหมาฝรั่งเลย
แม่จะปิดแล้วนะ
โอเคค่ะ
อ่าแม่ปิดแล้วครับแล้วเดี๋ยวปล่อยให้แห้งนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะ
ปิดยาสีฟันก่อนนะคะ
ครับปิดแล้วครับดึงปลั๊กออกได้ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับนี่
ทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน
อืมทิ้งไว้มันก็จะแก้เออมันก็จะเริ่มพอทิ้งไว้สักพักมันแห้งก็จะมีกลิ่นหอมๆเนอะมันจะเป็นรอยแน่ๆรอยแห้งเนอะอันนี้ไม่ใช่ขนมเบื้องนะเพื่อนๆ
ขนมอยากกินขนมเบื้องอ่ะ วายอย่าลืมซื้อขนมเบื้องให้ด้วย
ครับผม
เอ้ยอร่อยขนมเบื้องอ่ะ
ครับผม
มันเหมือนแพนเค้กเลย
เออเนอะ
อืมมันเหมือนแพนเค้ก
เดี๋ยวแห้งแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวดูแต่แต่ปาว่าวิธีนี้น่าจะออกแน่เลยเพราะว่ารอยดำมันออกมาติดกับยาสีฟันเลยดูดิดูดิ มันออกมาแห้งเลยดูดิดูดิเห็นไหม เริ่มดำแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้แห้งก่อนนะครับ
แม่กินเหมือนแพนเค้กเลยเนาะ
อืมเป็นกลิ่นไหม้ไงลูกเพราะว่ามันยาสีฟันไงทำให้มันแห้ง
ใช่เลยเนาะ
ใช้เลย ว้า
ออกไหม
เออ เออ ไหนบอกว่าจะออกไง
ออกขึ้นไหม ก็ออกครับนี่ไง
ออกนิดนึงเนาะ
ออกอยู่ออกอยู่
เออเพื่อน
คือว่ามันเกาะแน่นมากอะเราต้อง
อืมมันนานมากครับไม่เคยเช็ด ไม่เคยทำความสะอาดนะ
ต้องนานกว่านี้ครับ
ไม่งั้นเราก็ทำซ้ำอีกรอบนึง
ขอทำสัก
ใช้มีรอบนึงต้น
อืมซ้ำอีกรอบนึงแต่ก็ออกอยู่นะถ้าไม่ออกอะไขไอ้ดำๆมันต้องไม่ติด
โอ้ยาสิ
เสียบไฟนะครับผมให้เตารีดร้อนนะ เดี๋ยวสังเกตนะครับเวลาร้อนมันก็จะพุบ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 นะครับ
เห็น
สังเกตครับเวลาตอนนี้ทำงานแล้วนี่ครับนี่ครับ
มันก็จะบวมออกมานะคะ
เตารีดมัน ใช่ยาสีฟันก็จะเริ่ม
เริ่มกระจาย
เริ่มเดือดพอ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 นี่
มันก็จะเริ่มกระจายนะ
ครับ
ร้อน
อ่าแล้วก็จะปิดไฟนะคะ
มีไฟแล้วรอ
อ่ะเสร็จแล้วนะ
สังเกตผ้านะผ้ายังไม่มีรอยเปื้อนนะครับอ่ะลองดูครับ
ออกอยู่นะออกอยู่ไหมหรือว่าเป็น น่าจะเป็นไอ ยาสีฟันไหมนะนี่อันนี้ยังเหมือนเดิมอยู่เลย
ลองดูว่าคราบมันจะออกถ้ามันเกลี้ยงก็ต้องออก
แล้วอะไรจะเสร็จอะ ตรงก้อนๆอ่ะมันออกป่ะไหม
ก็ออกอยู่นะ
อืมแต่ก็ออก โอ้มันดำมากเลยอะป๊า มันไม่ออกแล้วมั้ง
อาจจะดูวิธีนี้ครับใช้สก๊อตไบรท์เก่าๆนะที่เคยใช้งานนานๆนะครับผมเพื่อให้สก๊อตไบรท์ไม่หยาบมากนะเวลาขัดที่เตารีดครับมันจะได้ไม่เป็นรอยนะเดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆขัดแบบเรื่อยๆนะไม่ต้องออกแรงเยอะก็ออกนะนี่ดูครับ ดูครับง่ายไหมครับเพื่อน
อืม
ๆวิธีนี้นะครับไม่ต้องใช้ หลายขั้นตอนนะครับนี่ ขัดแบบไม่ต้องออกแรงเยอะนะไปเรื่อยๆก็ออกแล้ว เน้นนะครับต้องใช้สก๊อตไบรท์เก่าๆนะครับ นี่ขจัดคราบ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับขัดไปแป๊บเดียว
คราบที่สะสมมานานนะ
ใช่ สรุปแล้วครับใช้วิธีที่สามนะครับก็คือสก๊อตไบรท์เก่าครับผมแป๊บเดียวครับไม่ถึงหนึ่งนาทีครับเรียบร้อยครับ
ออกค่ะเออ
ใช้งานง่ายนะครับผมแต่คืออย่าไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับเรียบร้อยครับ
มันจะได้ไม่เป็นรอยไหมมันไม่เป็นรอย
ใช่ครับไม่เป็นรอยครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลารีดผ้ามันก็จะติดใช่ไหม นี่ อ่ะเดี๋ยวโชว์สก๊อตไบรท์กับไก่รอนครับดูผิวมันนี่รุ่นเก่านะที่ใช้งานแล้วเยอะๆนะ
มันจะนิ่มๆนะเนี่ย
ใช่มันจะไม่หยาบนะ อ่ะมาลองดูกันนะครับผมวิธีนี้แม่บ้านทุกคนเอาไปใช้งานได้นะครับดาวเช็ดให้แห้งง่ายๆนะครับดู ดูกันใกล้ๆนะครับ ไม่เอี่ยมเลยครับนี่ สวยงามครับผม Good job
ที่ล้างจานของพวกเรานะคะ ไปขัดนะคะ
ใช่ครับใช้สก๊อตไบรท์ด้านหยาบครับแต่เราเอาสก๊อตไบรท์รุ่นเก่านะครับเพื่อนไม่ใช่รุ่นใหม่นะเอารุ่นที่ใช้งานแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ขัดออกง่ายไหมออกง่ายมากเลยลูก
ออกง่ายมากเลย
สะอาดไหมครับให้เพื่อนดูเลยครับ
ดูดีนะคะว่าสะอาดหรือไม่สะอาดนะคะ
นี่ครับเอามาลองใช้กันดูนะครับแม่บ้านครับผมครับ
นี่